เอ๊ะแล้วแนวเห็นเห็นทางทางผู้บริหารแบงก์ชาติกำลังมีท่าทีที่จะเอ่อปรับปรุงเงื่อนไขในการที่จะเอ่อ
อันนี้ที่กังวล
ช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยๆเข้าถึงไอ้ซอฟท์โลนห้าแสนล้านบาท แต่ว่ากระบวนการในการปรับปรุงแก้ไขตรงนี้มันก็ต้องเข้าไปที่สภาเพราะมันเป็นพรกมันผูกอยู่กับพรกใช่ไหมอาจารย์อารักษ์
อืม ใช่ครับใช่ครับ
มันไม่ง่ายนะเพราะตอนก่อนที่คุณจะคุณจะ
ครับคือจริง อืม
ชงเข้าไปที่ในสภา
อืม
คุณไม่คิดให้รอบคอบไม่มาฟังพวกเราไงพวกเราเนี่ยพูดจนโอ้โหปากจะฉีกเอ่อเส้นเสียงจะแตกเนี่ยบอกว่าต้องต้องปลดล็อกทุกอย่างให้คนเข้าถึงได้ได้ง่ายที่สุดเร็วที่สุดและไอ้ดอกจงดอกจันอะไรทั้งหลายเนี่ยลบมันทิ้งลบมันไปเลย
ครับ ถูก ครับ อืม อืม ครับ
ก็ไม่ฟังไงแต่ตอนนี้เป็นยังไงล่ะอืด
ผมเข้าใจว่าสินเชื่อซอฟท์โลนแบงก์ชาติห้าแสนล้านเนี่ย
ครับ
มามาไม่ถึงกลุ่มนี้นะครับคุณบวยครับ
อืม
ครับ
อาจารย์ครับ
อืม
เพราะกลุ่มนี้เป็นบุคคล
ถูกครับ
ก็เป็นบุคคลธรรมดาเป็นสินเชื่อรายส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งซอฟท์โลนมันไม่
ครับ
cover มาถึงตรงนี้
อืม
เออ
อันนั้นคือไปดูแลผู้ประกอบการในระดับผมว่าเป็นกิจการ
เออ
นิติบุคคล
ใช่ใช่ครับใช่
ครับ
เป็นสินเชื่อเดิมอยู่แล้ว
อืม
อืม
อันนั้นน่ะคนละคนละส่วนกันเลย
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้ากองนี้นะครับเป็นหนี้บุคคลหนี้ครัวเรือนแบบนี้เนี่ย
อืม
ถ้าไม่อัดฉีดเงินใหม่เข้าไปก็ต้องยันของเก่าให้เขาลดรายจ่ายลง
ครับ
มากกว่านี้ถึงจะรอด
อือฮึ ครับ
ถ้ายังปล่อยให้เป็นเลทนี้นะครับแล้วผ่อนสี่สิบแปดงวด ได้เนี่ยบัตรกดเงินสดแปลงเป็นหนี้ระยะยาวสี่สิบแปดงวดสี่ปีนะ
เออ
และฐานดอกเบี้ย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่นะ
ครับ
ถึงตายเลยนะการ
<laughs> ถึงตายถึงตาย
คือ ดูดูเหมือนอยากจะช่วยแต่มันไม่ได้ช่วยอะไรไง
นะ ครับ
เออ
ลดลงมา สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเหมือนเหมือนจะช่วยนะแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ครับ
พูด เอสเอ็มอีดอกเบี้ย
ไม่ช่วยครับ
เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ตายแล้วนะ
ครับ
อืม
แต่เรามาเจอบุคคลเนี่ยยี่สิบสองนะ
ครับ เออฮะ
ลดแล้วด้วยนะ
ครับ
ครับ
และนี่คือลดสั้นด้วยนะลดแค่ห้าหกเดือนนะ
เออฮะ
เออแล้วถ้าสี่สิบแปดเดือนมันไม่ได้ลดตลอดทาง
อืม
ครับ
มันยี่สิบ ยี่สิบสองเนี่ย
อืมอืม
เอ่อสี่สิบแปดงวดเนี่ยเฉลี่ยอย่างสมมติเป็นหนี้แสนหนึ่ง
ครับ
สี่ปีอืม
เออฮะ
เออดอกเบี้ยสองหมื่นกว่านะครับ
ครับ
ครับ
เฮ้ยดูเดือดมากนะ
อืม
เออโอ้โห
เอออันนี้น่า
สองหมื่นกว่าต่อปี
ครับอืม
เฉลี่ยมาเดือนนึงก็ปาเข้าไปสองพันแล้วจาน
ต่อปี ใช่ครับ
ครับ อ่าฮะ
ดอกเบี้ยเลย
ถ้าผ่อนสี่ปีนู่นนะก็ปาไปนู่นนะครับยาวเฟ้ยเลยครับอืม
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นห่วงเป็นห่วง
เอ๊ะอาจารย์ เออครับ
เป็นห่วง
คือถ้าถ้ากรณีนี้เนี่ยแบงก์ชาติเอ่อเอ่อมาตรการทั้งหลายของแบงก์ชาติเนี่ยหยุดหยุด เอ็น พี แอล ไว้ไม่อยู่
ครับ
แล้วก็เป็นภาระที่แบงก์พาณิชย์จะต้องเพิ่มเงินกองทุนเข้าไปอีกเนี่ยนะครับสัดส่วนเงินกองทุนมันอาจจะวูบจากที่คุยกันนักหนาว่าสิบแปดกว่าเนี่ยมันอาจจะวูบลงไปต่ำกว่าสิบเอ็ดได้เนี่ยอาจารย์รักษ์คิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
อืม ครับ ก็คืออย่างนี้ก่อนนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับเงินกองทุนที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับทั้งหมดเลยนะครับมีอยู่ประมาณ สองจุดเก้า ล้านล้าน
อ่าฮะ
สองจุดเก้า ล้านล้านนะครับทั้งหมดเลยครับเนี่ยครับ
ครับ อืม
ภายนั้น สองจุดเก้า ล้านล้านเนี่ยก็เทียบเป็นประมาณสักประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับอ่าก็ทุกๆเขาเรียกว่าทุกๆ
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กันแล้วกันก็อยู่ที่ประมาณแสนล้านหายไป
ครับ ครับ ครับเออ
นะทุนจะหายไปหนึ่งแสนล้านทุกๆทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่ง ของ เอ็นพีแอล
หนึ่งแสนล้านถ้าเป็น เอ็น พี แอล หนึ่งแสนล้านเนี่ย
อ่าฮะ
เงินกองทุนมันจะหายไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ เออ
ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเกิดพี่บ๊วยบอกว่าสมมุติมันเหลือสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกัน
อ่าฮะ
ก็แปลว่าหายไปหนึ่งล้านล้านนะครับ
โอ้นี่ไงก็ตัวเลขที่อาจารย์สุรชัยประเมิน
ครับ
ประเมินแบบหยาบๆอ่ะ
อืมใช่ครับหายไป
อ่าฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หนึ่งล้านล้าน
อ่าฮะ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าหายไปหนึ่งล้านล้านอันนี้ก็คือเงินกองทุนมันก็จะหดตูมทันทีเลยเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ
เออ
ครับ
ทีนี้เป็นเรื่อง
อาจารย์ พี่บ๊วยอาจารย์ฮะผมผมไม่ได้พูดเพื่อวิตก
ครับ
อืม
จริตหรือล้อเล่นนะ
เออ
ครับ
เพราะว่าในสิบห้าล้านรายเนี่ยนะถ้าเอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าเรากลมๆตามตามสัดส่วนของยอดหนี้เนี่ยยอดหนี้
อืม
หกจุดหกแปด ล้านล้านเนี่ย
ครับ
ครับรายย่อยประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสิบห้าล้านรายเนี่ย
อืม
มันก็ตกประมาณสักแปดล้าน
ครับ
ครับ
บัญชีแปดล้านคน
อืม ครับ
อย่าล้อเล่นนะครับ เพราะว่าสภาพัฒน์ประเมินว่าถ้ามีความเสี่ยงโควิดเนี่ยตกงานถึง
คนตกงาน
แปดจุดสี่ ล้านคน
อืม
อ่าฮะ
แล้วหนี้พวกนี้มันมาจากรายได้และผู้ประกอบการ
ครับ เออ
เพราะฉะนั้นการตกงาน สามถึงสาม เอ่อประกันสังคมเนี่ยประเมินจากตัวเลขในฐานระบบที่เรียกว่ามาตราสามสิบสามเนี่ย
อือฮึ
เขาเขาคิดว่าประมาณสามล้านแม็กซิมัม
ครับ ครับ
นี้ระหว่างสามล้านถึงแปดล้านถ้าเกิดเอามันตกที่ห้าล้านก็ก็ตายแล้ว
เออ เออ
นี่เสียขนาดมหึมามาก
ครับ
รายได้มันจะหายไปทันทีครับ
อืม
แล้วก็ผมลืมพูดไปกองหนึ่งครับพี่บ๊วยอาจารย์
ครับ อ่าฮะ
เราพูดถึงสินเชื่อรายย่อยบุคคลใช่ไหม
เออ
แล้วสินเชื่อ เอส เอ็ม อี อีก สองจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท
อ๋อ
ที่พักหนี้อยู่เดือนกันยายนครับ
ครับ หมดหมดโปรแล้ว
แบงค์เนี่ยแบงค์เนี่ยแบงค์เนี่ยมีทั้งสองขานะครับ
ครับ
มีทั้งสินเชื่อรายย่อยและก็สินเชื่อ เอส เอ็ม อี
เออ
สองจุดหนึ่ง ล้านล้านเนี่ย ถ้าเสียหนึ่งในสี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แปลว่าสี่รายเสียหนึ่งราย
อืม ครับ
ครับ
มันก็ต้องเท่าไหร่ครับพี่บ๊วยครับคิดเร็วๆก็ตกประมาณ
เออ
อืม
ห้าแสน
ห้าแสน ครับ
ล้านบาท
อ่าฮะ
ที่เรากังวลมาก
ครับ
ที่ผมกังวล
รวมสองกองก็ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเลยนะ
นี่แหละครับที่บอกว่าระวังให้ดีว่าเงินกองทุนเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดท่านไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่ไม่ลดแรงระเบิดของภูเขาไฟลูกนี้เนี่ย
อืม อืม
อีกสามเดือนข้างหน้าได้เรื่องได้เห็นกัน
ครับ ครับ
ไปลุ้นกัน